ใหญ่มารับนะครับ ตัวด้วยนะ โอ้หล่อจัดหล่อจัด สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งเหมือนเดิมนะ นี่จำมันได้ไหมครับบริเวณนี้นะ ที่ป่าเด่นมากลบสระกับเสียยวน ทีมงานเรามากลบสระไว้ จะมาที่ปีศาจ ที่รื้อกอไผ่กันนะครับ ช่วงหน้าหว่านข้าวไม่ ฤดูที่ผ่านมานี่เองครับ นี่ บริเวณนี้ครับ ถึงวันนี้ถึงหน้าเกี่ยวแล้วนะวันนี้จะมาถ่ายรถเกี่ยวให้ดูครับ เดี๋ยวมาดูเป็นค่ายไหนเดี๋ยวมาดู โอ้พื้นที่ใหญ่เหมือนกันนะ ถมมาแล้วดูกว้างขวางดีครับ นี่ ติดกับชลประทานนะ อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดเราครับ ก่อนเป็นสระตรงนี้นะ ที่ปลาเด่นกับ เสียยวนมาถมมากรบตรงนี้เลยสระกอไผ่ เจ้าโคมัสุกับเจ้ามักที่เรามากรบครับ อ้าวเสียเป้ยมาแล้ว ได้กี่อุ้มแล้วเนาะเสียเป้ย เจ้า ปานเจริญปีศาจ นี่ เกี่ยวถึงไหนแล้วไม่รู้เสียเป้ยครับ ไปแล้ว <laughs> นี่ครับเป็นค่ายเกษตรพัฒนานะ ค่ายดังค่ายดัง นี่แทมโก้ครับ สุดจัดเลยนะคันนี้นะ จำไม่ผิดน่าจะเป็นเครื่องขมิ้นครับ แต่วางเครื่องมาได้ หลายตัวนะเป็นเครื่องอิซู 260 แรงม้าครับ บวกโบนะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆก่อนช่วงล่าง10หรือ12ยังไม่รู้นะ เพิ่งเคยเห็นชัดๆเหมือนกันครับไม่มีโอกาสได้ไปถ่ายเลย รอนะตัวนี้รอเลย อ้าวรถเสียเยี่ยม อันนี้เป็น รถ ชนอำเภอเมืองบุรีรัมย์เรานี่เองครับ จัดมาได้ 2-3 ปีแล้วนะเห็นแต่ผมไม่มีโอกาสได้เข้าไปถ่ายนะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นทำงานอยู่ในละแวกบ้านเรา เห็นแวบๆแวบๆครับ วันนี้เห็นแล้วไม่ได้มาถ่ายให้ดู แทมโก้ครับเกษตรพัฒนา นี่ โอ้โดนข้าวล้มนะ ข้าวเป็นรวงดีนะ ล้มเลยครับ นี่ เนิบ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 ครับไปเร็วไม่ได้นะข้าวหนาเราล้มด้วย มาแล้วครับเดี๋ยวมาดู ใหญ่มาเริ่มเลยนะ ค่ายเกษตร ถือว่าจัดมาได้ลงตัวครับ โอ้หล่อนะ เป็นชุดเหล็กผสมผสานกับชุดเลสนะ เริ่มครับ ดูปลาเกี่ยว2 เมตร 8หรือ3 เมตรนะ ใหญ่มารับนะครับ โอ้ เป็นเครื่องยนต์คอมมินนะ เห็นแล้วครับ ตัวเดินน่าจะเป็น10 HP ครับ เดี๋ยวเดินตามเดี๋ยวเดินตาม โอ้ทางลกเหมือนกันนะ เกษตรพัฒนา ถือว่าเป็นค่ายที่มาตรฐานเหมือนกันนะ โอ้รอรอรอ รอเลยรอเลย เจอเข้าตั้งก็ดันนะ นี่เป็นถังไฮดรอลิกนะอยู่ข้างบนนี่ ตัวนั้น10 HP นะ มาแล้ว ดันเข้าล้มอีกแล้ว แบ่งซี่ครับจะเป็นฝั่งนี้จะเข้ายืน ฝั่งนี้จะล้มหน่อยนะ นี่ โอ้กล้องไม่โฟกัส ค่อยๆมาเรื่อยๆนะ เดินเร็วไม่ได้ครับสไตล์ ลีลาการทำงานของตู้ของค่ายเกษตรนะ แต่ความละเอียดนี่ยิบเลยครับ เกี่ยวสะอาดคล่องแคล่วว่องไวนะ แต่ นี่ การขึ้นตู้การนี่จะ สไตล์เขานะมาตรฐานนะครับ ถือว่ามาตรฐานนะ ไม่ธรรมดาครับค่ายเกษตรพัฒนาเรา นี่ ให้ดูชัดๆให้ดูชัดๆTAMCO แทมโก้ รอเลยรอเลย ถือว่าออกแบบมาได้ลงตัวนะ เครื่องยนต์เขามี260แรงม้าครับ ตัวเดิน10 HP นะคันนี้นะ ปากเกี่ยวอยู่ที่2.8 เมตรครับ โอ้ดันดันเจอเข้าตั้งก็ดันโอ้เสียงโคตรโหด วนมาวนมาวนมา ภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับเพราะเราใช้พลังซูม นี่เก็บข้าวล้มเก็บข้าวล้ม ล้มเยอะเหมือนกันนะข้าวนี่ ทุกอย่างออกแบบมาจากโรงงานเลยครับ ดูปลาเกี่ยว โอ้ ขนาดอุ้มกักเก็บข้าวน่าจะอยู่ที่ประมาณ2 ตัน 8ถึง 3 ตันนะ อยู่ประมาณนี้ครับ อยากดูด้วยตาเปล่านะครับสันนิษฐาน ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย แต่เครื่องยนต์คอมมินครับเงียบกิ๊บเลย นี่ข้าวล้มต้องเก็บหน่อยนะ เก็บละเอียดครับ มาดันมาดันดัน นี่ดูการสับ control ครับดูการสับ control control ซิ่ง control ซิ่ง นี่ มา เดี๋ยวได้เห็นชัดๆครับ เอ้คอปากเกี่ยวนี่ไม่ใหญ่นะ เล็กกว่าปานเจริญนะ ขนาดคอปากเกี่ยวครับ ขนาดคอเกี่ยวนะ เนิบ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  ดันได้ดันครับ โอ้สับ control สับ control โอ้ติด โอ้ติด ติด อ๋อ นี่ สไตล์เกษตรครับ เน้นละเอียดนะไม่เน้นรวดเร็ว ข้าวล้มครับลายสวนด้วยนะ โอ้หล่อจัดหล่อจัด เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์วันน้ำซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ